หรือเปล่าอันนี้ถอดยาก ถอดไม่ได้ ถอดดิ
รถไฟ
อ้าวออกแล้วอีกข้างหนึ่งอีกข้างถอดอีกทีได้อย่างถอดอีกข้างหนึ่ง
รถไฟ รถไฟ
ชอบเปลี่ยนเรื่อง ถอดออกมา
รถไฟ
ถอดออกมาก่อน
รถไฟ
ถอดรองเท้าให้ได้ก่อน
รถไฟ
รถก็รถถอดรองเท้ามา ถอดดิเอามือดึงออก เอามือดึงออกเลย ถอดไม่เป็นแล้วเด็กคนนี้ ถอดไม่ได้ใช่ป่ะ
มาว่า
ถอด
เอาละ
ครับถอดออกมา ออกยัง โอเค วางไว้ ดีๆเดี๋ยวหายนะไม่วางไว้ดีๆหายนะ เฮ้ยไม่ถูกมันต้องอยู่คู่กัน ไม่ถูกรองเท้าต้องอยู่คู่กันไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก มันต้องมาอยู่ใกล้ๆกันที่มันเป็นเพื่อนกันมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เดี๋ยวมันร้องไห้นะมันอยู่ไกลกันนะ เอามาไว้ใกล้ๆกันแล้ว
ได้
เดี๋ยวมันร้องไห้เอามาไว้ใกล้ๆเฮ้ยไม่ถูก นี่มันอยู่นี่
ตรงนี้ อันนี้
ไอ้นี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้ ไอ้นี้ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เพื่อนกันเนี่ยเอาเพื่อนไปอยู่ด้วยกัน นี่ยกอันนี้ออกมา มาอยู่ตรงนี้เพื่อนต้องอยู่ด้วยกัน นี่เพื่อนกันสองอัน มาพอแล้ว ไม่ถูกไม่ถูกเดี๋ยวมันร้องไห้นะมันอยู่ไกลมันร้องไห้ ไม่ถูกแล้ว
เฮ้ย
เอานี้อันนี้ ไปสวัสดีคุณแม่